ขาไปกับขากลับ ความสูงของหิมะก็ประมาณนี้ ถึงบ้านแล้ว ปกติต้องย่างนำไหล่ทางเนี่ย ต้องเดินตามไหล่ทางเนี่ย มันเดินไม่ได้ เพราะว่ามัน ห่ามันบัวลงไปจั่งซี้ <laughs> มันสิเป็นตาย้าน บรรยากาศช่วงนี้คือ อาศัยนาฬิกาเป็นหลัก เพราะว่าขาไปขามา ตอนเช้าตอนแลง แยกไม่ออกอันไหนกลางวันกลางคืน เป็นปรากฏการณ์ ถึงจะบ่แม่นปรากฏการณ์แต่ว่าก็ ก็มืดอะ ปกติเขาก็มืดอยู่แล้ว แต่ว่ามันสิมีปรากฏการณ์อยู่ มีปรากฏการณ์อยู่เดือนหนึ่ง กลางเดือน กลางเดือนธันวา กลางเดือนธันวา ไปถึงกลางเดือนมกรา ของทุกปีนะ สวีเดนโซนเหนือ จะบ่พ้อ จะบ่พ้อไอ้แสงตะเว็นน่ะ ปกติก็บ่ค่อยพ้ออยู่แล้วล่ะ พาชมบรรยากาศ ความหนาวบ่ต้องถามหา ความหนาว ความหนาวไม่ต้องถามหา ย่างออกบ้านนี่ปานขึ้นยานอวกาศ <laughs> เบิ่งชุดเอา ปานขึ้นยานอวกาศ ผู้คนก็เดินไปมา บ่เป็นตาย้านดอก แต่ว่ามันมืดซื่อซื่อเนาะ ข้ามทาง เฮ้ย Halloj. <laughs> โอ้ยไง <laughs> เอามาจะกูด <laughs> ให้เขาไปก่อน ให้เขาไปก่อน โอ้ย เขาเจ้าก็จะแบบ เดิน พาหมา ผู้ที่รักน้องหมาอีหลีนะ มันเป็นหน้าที่อะ มันเป็นหน้าที่รับผิดชอบก็ว่าได้ บ่แม่นว่าอยากเลี้ยงตามอำเภอใจหรือว่าเลี้ยงตามไอ้นี่นะ เลี้ยงด้วยความรักเหมือนสมาชิกคนหนึ่งภายในครอบครัวเลย ค่ะ ก็ต้องพาเขาออกมาย่าง หิมะจะตกบ่ตก จะซัมเมอร์ จะหน้าหนาวบ่หน้าหนาวหรือจั่งใดก็ต้อง รับผิดชอบ ถ้าคุณคิดจะเลี้ยงสัตว์ต้องรักเขาจริงๆ บ่ได้เลี้ยงตาม ตามอิหยังเกาะล่ะ <laughs> ตามความนิยมหรือว่าตาม โอ๊ย บ่ไหวแล้ว มือแข็งนะ เนี่ย ไหล่ ไหล่ทางเป็นจั่งซี้ มัน มันย่างบ่ได้อะ แล้วถนนก็จะแคบลง ถนนแคบลงแบบเห็นได้ชัดเลย กลัวรถไม่เห็น <laughs> กลัวรถไม่เห็นเรา